เริ่มต้นจากหมูสันนอกนะคะ ที่หั่นเป็นชิ้นๆแล้วนะคะ ส่วนนี้นะคะ จะเป็นรากผักชีตำกับกระเทียมนะคะ รากผักชีกระเทียมพริกไทย แล้วก็จะมีซีอิ๊วดำซอสหอยนางรมแล้วก็ซอสปรุงรสค่ะ มาดูวิธีการหมักหมูกันนะคะ เริ่มต้นนะคะ ซอสหอยนางรมนะคะ กะตามชอบนะคะให้สมดุลกับกระเทียมพริกไทยที่เราตำไว้นะคะ ตามด้วยซอสปรุงรสค่ะ ปิดท้ายด้วยซีอิ๊วดำค่ะ คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ให้เข้ากันนะคะ จากนั้นนะคะ ค่อยๆใส่วางหมูนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าส่วนผสม เดี๋ยวเราจะใช้เวลาเท่าไหร่คะ
อย่างน้อยก็ครึ่งชั่วโมง
โอเคค่ะ
ถ้ามีเวลาก็ชั่วโมงก็ได้
ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ เป็นอย่างน้อยนะคะ ในการหมักหมูครั้งนี้นะคะ ก่อนที่จะนำไปทอดนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ